โอ้ยทุกคนเจอตั้งโอ อันนี้ป๊อปปี้
วันนี้อากาศดีมากนะคะ บ้านไร่ตุรกีก็จะพาทุกคนไปเก็บผักป่ากันค่ะ เราสองคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาหลังบ้านเลยค่ะ
อันนี้ก็นี่นะคะ อันนี้ก็กินได้เนาะ อันนี้เรามาสำรวจก่อนนะคะ นี่นี่นี่กินได้หมดเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นหญ้าเอ็นยืดนะคะ อันนี้ก็กินได้
Bunu kavurup yiyeceksin. Bak al. Al. İstiyorsan toplayalım.
แล้วพอเราสำรวจไปสำรวจมาก็ไปเจอกับเพื่อนบ้าบ้าพอดีนะคะ เขามาเก็บเห็ดค่ะ นี่ก็คือเห็ดมอเรลนะคะ เห็ดราคาแพงมาก แล้วก็หายากมากๆด้วยค่ะ
อันนี้ก็กินได้นี่จิ้มน้ำต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยมากทุกคนนี่กลิ่นมันจะคล้ายๆกับกะหล่ำเอ้ยคะน้าอันนี้นะคะที่เราจะหากันแต่ว่าคือมันมีที่คล้ายๆกัน อันนี้ไม่น่าใช่นะ แต่อันนี้กินได้ทุกคน คือเขาจะเอาใบออก ไอ้ที่เราตามหาคือราคาแพงมากนะ แต่หน้าตาแบบคล้ายๆกันนะคะ ข้อสังเกตคือรากเขาจะต้องยาวมาก
ผักกาดหนามหรือทิสเทิลนะคะ เขามีคล้ายๆกันเยอะมากเลย รากก็กินได้นะคะ ต้นก็กินได้ ก้านกินได้ ถ้ามันแก่แล้ว ดอกก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นชา มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ
ทุกคน นี่นี่เจออันนี้หญ้าอันนี้กินได้เอ๊ะเพียบเลยอู้งามมาก โอ้ยทุกคนเจอตั้งโอ อดใจไม่ไหว เพียบเลย นู่นที่เราเจอนะคะ มันจะคล้ายๆแบบนี้ แต่ลายเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทุกคนดูแฝดเพียบ นี่อันนี้ก็กินได้ อันนี้ป๊อปปี้ อันนี้ก็กินได้ นี่นี่นี่พันธุ์เดียวกับไอ้แดนเดไลออนฟันสิงโต นี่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 กินได้ นี่ก็กินได้หญ้ากินได้เยอะมาก
No.
อะไรอ่ะ ไม่ อันนั้นมันเล็กอยู่อะสิโล200อะ
No.
ฝันสลาย อย่างน้อยเราก็ได้ตั้งโอนะ ไหนอะ โอ้ ตาดี
Look that one.
หน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่งป่า โอ้ เด็ดเลย เด็ดเลย เออ นี่นะ ตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หน้าตาเป็นแบบนี้ เออ ตายแล้วเพราะว่าตาดีมันเหมือนแบบตอไม้อะทุกคน อู้เบ้อเร่อเลย อันนี้ก็กินได้ค่ะทุกคน เออเขาเรียกว่าลาบาด้านะคะ นี่นี่นี่อันนี้ นี่นี่ <laughs> บอสผลวันนี้ค่ะ วันนี้เราเก็บได้แค่นี้นะคะ